ข้อที่ 4 โจทย์บอกว่าคุณแม่เนี่ยมีลูกอยู่3คน 3 คนนั้นก็คือ ฟาง เฟรน แล้วก็เฟิร์น ถ้าลูกทั้ง3คนไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับคุณแม่ โดยลูกทุกคนเนี่ย ตกลงกันว่าจะมาเยี่ยมคุณแม่ในวันที่ตนเองหยุดงาน วันที่ตัวเองหยุดงานนะ แต่แล้วเขาก็ให้ข้อมูลมาว่าฟางเนี่ย ทำงานติดต่อกัน5วัน แล้วจะได้หยุดงาน1วัน ส่วนเฟรนเนี่ย ทำงานติดต่อกัน7วัน แล้วก็จะได้หยุดงาน1วัน ส่วนเฟิร์นเนี่ยทำงานติดต่อกัน8วัน แล้วก็จะได้ หยุดงาน1วัน คำถาม มาละ โจทย์ถามว่าถ้าวันที่1มีนา2567เนี่ย เป็นครั้งแรกที่ลูกทั้ง3คนมาเยี่ยมคุณแม่ พร้อมกันนะ ถามว่า ลูกทั้ง3คนเนี่ย จะมาเยี่ยมคุณแม่พร้อมกันครั้งที่4ในวันใด สังเกตนะ อันนี้คือครั้งที่4นะ ส่วนไอ้ตรงเนี้ยวันที่1มีนาตรงเนี้ย คือครั้งแรก เห็นป่ะอันนี้คือครั้งแรก นั่นก็แปลว่าก็จะมีครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็ครั้งที่4นั่นเอง โจทย์ประเภทนี้ก็แน่นอนนะว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นอยู่ ก็คือน่าจะเป็นโจทย์ที่ ใช้ความรู้เรื่องครน.นั่นเอง เพราะว่ามันจะเป็นจำนวนครั้งถัดไปที่ จะมาพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันนั่นเอง แต่คราวนี้ความยากโจทย์มันจะเพิ่มมานิดนึงคือตรงที่ว่า ต้องเป็นวันหยุดของตัวเอง ก็คือวันหยุดของตัวเองเนี่ยถึงจะมาเยี่ยมแม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ข้อนี้ก็จะถามมาดูโจทย์ถามก่อน คำถามโจทย์ถามว่า ทั้ง3คน จะมาเยี่ยมแม่ พร้อมกัน ครั้งที่4ครั้งที่4นะ วันใด นี่คือคำถาม ก็แน่นอนว่าแนวคิดก็คือต้องทำไง ก็ ใช้ความรู้เรื่องครน.นั่นเอง สิ่งที่เราต้องมาดูก่อนก็คือเราจะหาครน.ของใครดี ก็คือต้องหาครน.ของทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าจะหาครน.ของ เลขไหนดี เราก็จะมาดูของคนแรก คนแรกก็คือฟางเนี่ย ฟาง จะมาเยี่ยมแม่ ทุกๆกี่วัน ก็ทำงาน5วันใช่ไหม แล้วหยุดวันหนึ่งก็คือ จะมาเยี่ยมแม่ทุกๆ6วันนั่นเอง เพราะงั้นก็แปลว่าฟางเนี่ยก็จะมาเยี่ยมแม่วันไหนบ้าง ถ้าเรานึกภาพ ก็คือถัดจากวันที่1มีนาไปใช่ไหมถัดมาอีก6วันก็จะเป็นวันที่7มีนาแล้วก็บวกไปอีก6อีกก็จะกลายเป็นวันที่อะไร13มีนาไล่ไปเรื่อยๆอ่ะนี่ก็คือข้อมูลนะเพราะว่าฟางจะต้องเป็น5บวก1แบบนี้5บวก1ก็เลยเท่ากับทุกๆ6วันนั่นเอง ส่วนคนที่2ก็คือเฟรน จะมาเยี่ยมแม่ ทุกๆกี่วัน ก็เฟรนเนี่ยทำงาน7วันแล้วหยุด1วันก็จะเป็น7บวก1ก็จะเท่ากับ8วัน แล้วก็ถัดมาก็คือคนสุดท้ายคือเฟิร์น เฟิร์นก็จะมาเยี่ยมแม่ทุกๆทำงาน8วันเราก็หยุดวันหนึ่งก็จะเป็น8บวก1ก็จะเท่ากับ9วันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกๆคนเนี่ยก็จะมาเยี่ยมตามวันเวลาของตัวเองอยู่แล้วนะก็คือฟางเนี่ยทุกๆ6วัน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 ถูกปะก็จะมาเยี่ยมแม่แล้วก็ส่วนเฟรนเนี่ยก็จะเป็นทุกๆ8วันแล้วก็ส่วนของเฟิร์นเนี่ยก็จะเป็นทุกๆ9วัน และแน่นอนว่าครั้งถัดมาเนี่ยมันก็จะต้องเป็นครั้งที่ทุกคนมาพร้อมกันนั่นก็คือครั้งที่2หน้าที่ของเราก็คือเราก็ทำการหา ครนนั่นเองก็จะหา ครน ของ6 8และก็9ที่เป็นวันนั่นเอง เหมือนเดิม ใช้ตั้งหารไป ก็6 8 9มีตัวเลขที่สามารถหาร6 8 9ลงตัวพร้อมกันไหม เอา3ตัวก่อนนะ มีปะ หาร6กับหาร8ได้แต่หาร9ไม่ได้หรือหาร6กับ9ได้แต่หาร8ไม่ได้นั่นก็แปลว่าถ้า3ตัวไม่ได้ก็ลงไปดูที่2ตัว ก็2ตัวแล้วแต่เราเลยนะเราจะเอา6กับ8ก็ได้หรือจะ6กับ9ก็ได้สมมติเอา6กับ8ก่อนละกันใช้2หาร2หาร6ได้3 2หาร8ได้4 2หาร9ไม่ได้ ดึงลงมา แล้วก็ขั้นตอนถัดมา มี2ตัวอีกไหมมีก็คือ3กับ9เพราะงั้นใครหารได้ก็คือ3 3หาร3ได้1ครั้ง3หาร4ไม่ได้ดึงลงมา แล้วก็3หาร9ได้3ครั้ง มีหารได้2ตัวอีกไหมไม่มีถ้าได้1ตัวก็หยุดแล้วนะก็ไม่หาร ก็จบอยู่แค่นี้ เพราะงั้นก็จะได้ว่า ดังนั้น ครน ใช่ไหมของ6 8และก็9ก็คือเท่าไหร่ เอาตัวเลขด้านหน้า2 3แล้วก็ตัวเลขด้านล่าง4 3เอาทั้งหมดนี้มาคูณกันก็จะเป็น2คูณ3คูณ4แล้วก็คูณ3มีค่าเท่าไหร่12คูณ2คูณ3ได้6 4 3ได้12 12 6 72เพราะงั้น เราก็จะได้ว่าทุกๆ72วันเนี่ยทั้ง3คนจะมาเยี่ยมแม่พร้อมกัน ใช่ไหมจากตรงนี้ก็เลยสรุปได้ว่า ทุกๆ72วัน ทั้ง3คน จะมาเยี่ยมแม่พร้อมกัน ความยากของโจทย์ข้อนี้ที่หลายๆคนไม่ชอบเลยก็คือวันมันเยอะอะพอมันเยอะแล้วมันต้องนับวันกับเดือนใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่แม่นเนี่ยบางทีมันก็จะข้ามวันไปแบบบางทีผิดไปวันหนึ่งก็คือผิดเลยนะ แต่โจทย์ข้อนี้เนี่ยถือว่าใจดีนะ ถ้าใครสังเกตดีๆลองไปดูที่ช้อยนี่23 กรกฎาคม 3 ตุลาคม 44 ธันวาคม แล้วก็ 12 กันยายนเนี่ยแต่ละอันนี่ห่างกันเป็นเดือนหมดเลยห่างกันแบบ จากกรกฎาคมไปกันยาอย่างเงี้ย ห่างกันอยู่ประมาณ2เดือนใช่ไหมกันยาไปตุลาก็ห่างกันประมาณ1เดือนได้แล้วก็ตุลาเนี่ยไปธันวาก็ห่างอีกประมาณ2เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันห่างกันเยอะมากอ่ะเพราะฉะนั้นต่อให้คิดเพี้ยนไปสักวัน2วันเนี่ยก็ถือว่าก็ไม่เป็นไร จริงป่ะ อ่ะเสร็จแล้วโจทย์เนี่ยอยากได้ว่าครั้งที่4ใช่ไหมเพราะงั้น ครั้งที่1ก่อน มาเยี่ยมพร้อมกัน ใช่ป่ะก็จะเป็นวันที่1มีนาคม 2567แน่นอนว่าครั้งที่2ต้องเป็นไง ครั้งที่2เนี่ยก็ต้องมาเยี่ยมพร้อมกันวันที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่ว่าตรงเนี้ยก็จะต้องบวกไป72วันจริงป่ะอันนี้คือครั้งที่2วันไหนไม่รู้นะ ช่างมัน ส่วนครั้งที่3ก็จะมาเยี่ยมพร้อมกันวันไหนก็ไม่รู้อีกแหละแต่ว่าก็จะบวกจากตรงนี้ไปอีก72วัน แล้วก็สุดท้ายสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ครั้งที่4ก็จะมาเยี่ยมพร้อมกันบวกไปอีก72วันเพราะฉะนั้นแปลว่ารวมทั้งหมดเนี่ย ก็จะเป็นเท่าไหร่3คูณกับ72นั่นก็คือ216วันนั่นเอง แปลว่าในครั้งที่4เนี่ยจะต้องถัดไปอีก216วัน จะมาคราวนี้ เอาแบบสั้นๆก่อนอันนี้ลองประมาณดูนะ อันนี้ลอง อันนี้ลองใช้ การประมาณดู เพราะว่าด้วยความที่วันเนี่ยมันต่างกันเยอะเราก็ลองประมาณคร่าวๆดู ก็จะเป็น216หารด้วย30คือเราประมาณว่า1เดือนเนี่ย มี30วัน ลองคร่าวๆดูเพราะงั้นหารออกมาตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าประมาณสัก7เดือนจริงปะ นั่นแปลว่า คำตอบของเราเนี่ยก็ควรมักจะน่าจะเป็นประมาณไหน ก็นึกถึง 1 มีนาคม ใช่ไหมบวกไปอีก 7 เดือน ก็ควรจะไปอยู่ประมาณเดือนที่เท่าไหร่ มีนาคือเดือนที่3ใช่ป่ะบวกไปอีก7เดือนมันก็น่าจะโผล่ไปอยู่แถวๆประมาณเดือน ตุลาคมจริงป่ะแล้วถ้าดูจากในช้อยเนี่ย มันก็ควรน่าจะตอบข้อที่2ถูกไหม เนี่ยมันก็ควรน่าจะตอบข้อที่2ได้ จากตรงนี้ก็ได้อันนี้คือคิดโดยการประมาณเอาซึ่งเราจะมองว่าด้วยความที่วันมันห่างกันเยอะในช้อยอ่ะเราก็เลยประมาณเลขคร่าวๆได้ ใช่ไหมจริงๆแล้วมันจะประมาณ7เดือนอีกนิดๆใช่ป่ะถ้าเราหารตรงนี้มันจะเหลือเศษ6แต่ด้วยความที่แต่เราก็ต้องดูนะว่าแต่ละเดือนบางเดือนมี30เดือนเดือนมี31ด้วยเนี่ยเพราะงั้นวันมันอาจจะไม่เป๊ะ ใช่ป่ะก็อาจจะมีวันหายๆไปบ้าง คือถ้าเดือนไหนที่มี31วันเนี่ยวันมันก็จะถอยหลังไปอันนึง แต่ว่าแต่คำตอบมันก็น่าจะตอบประมาณ3ตุลาคมนี่แหละ อ่ะแต่กลับมาอันนี้คือแค่ลองแนวทางเฉยๆนะแต่แล้วเดี๋ยวเราลองคิดวิธีตรงดู อ่ะมาดู1มีนาคม2567ใช่ป่ะไล่ไป1เมษายน2567ตรงนี้บวกเท่าไหร่ ก็บวก30วันไป อันนี้เขียนให้ดูแบบละเอียดนะจะได้นึกออกถัดมาเป็น1พฤษภาคม2567ก็บวกไป ผิด1มีนาไป1เมษาเนี่ย31วันแล้วก็จาก1เมษาเนี่ยไป1พฤษภาเนี่ยก็บวกไป30วัน อันนี้คือวันนะ แล้วก็ไป1มิถุนายน ก็บวกอีกเท่าไหร่บวกไปอีก31อันนี้วันละแล้วก็ไป1กรกฎาคม2567ก็บวกไปอีก30ไกลยังไม่ถึง แล้วก็ไปถึง1สิงหาคม2567เดือนกรกฎามี31วันก็บวกไป31คือจริงๆแล้วขวามือเมื่อกี้คร่าวๆแล้วรู้แล้วล่ะว่าน่าจะประมาณเดือน10แล้วก็1กันยายน2567ก็บวกไปอีก31เพราะว่าสิงหามี31นะแต่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูรวมกันเป็นเท่าไหร่กัน ตรงนี้ก็จะรวมออกมาก็คือ31วันใช่ไหม บรรทัดนี้ ก็รวมออกมาก็จะเป็น61วัน บรรทัดนี้รวมออกมาก็จะเป็น เท่าไหร่92วัน ตรงนี้รวมออกมา ก็จะเป็น122วัน แล้วก็ตรงนี้รวมมาอีกเป็น153วันใกล้ยัง216ยังไม่ถึงเนี่ย อ่ะ ตรงนี้อีกรวม อีก31วันเป็น184วันใกล้ละ แล้วก็ยังไงมันก็ต้องเหมือนที่บอกแหละต้องไปถึงตุลาคมอยู่แล้ว ตุลาคมไปถึง1ตุลาคมบวกไปอีก30วัน ก็รวมมาเป็นเท่าไหร่ ก็เป็น เท่าไหร่214วันใช่ปะขาดอีกกี่วัน ขาดอีก2วันใช่ไหมเพราะงั้นคำตอบที่ได้ แปลว่าจะ พบกัน อาจจะบอกว่ามาเยี่ยมพร้อมกัน ครั้งที่4คือวันที่ ก็จะเป็นบวกไปอีก2วัน ใช่ป่ะก็เลยกลายเป็น3ตุลาคมแล้วก็2567นั่นเอง เสร็จแล้วนี่คือคำตอบ เขียนข้างล่างดีกว่า ที่เรารู้ตรงนี้ก็เพราะว่าเอา1เนี่ยบวกอีก2ใช่ไหมก็เลยกลายเป็นวันที่3ตุลาคมนั่นเอง2567อันนี้คือคิดแบบเป๊ะๆคือโจทย์เรื่องวันเนี่ยชอบออกข้อสอบพวกข้อสอบแข่งขันหรือพวกข้อสอบ pre-test อะไรพวกนี้บ่อย และหลายๆคนก็จะทำไม่ค่อยได้คือบางครั้งข้อสอบเวลาออกอะบางทีมันก็ต้องมีความเขาเรียกอะไรนะความพอดีนิดนึงอะ คือบางทีคนออกข้อสอบบางทีก็แบบ ถามจริงๆทำทันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่บางครั้งเขาก็ไม่ได้หวังว่าเด็กอะ น่าจะแบบว่าทำแบบละเอียดเป๊ะๆไง แต่แน่นอนว่าเวลาการวิเคราะห์หรือเวลาการคิดให้ดูเนี่ยก็ควรจะต้องทำให้ดูแบบละเอียดเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจหลักการการคิดเนี่ยยังไงมันก็ไปต่อไม่ได้อยู่แล้วจริงปะ เพราะงั้นเวลาตอนเฉลยเนี่ยยังไงก็เลยต้องละเอียดนิดนึง ในความเป็นจริงเนี่ยก็เหมือนที่บอกนะทำให้ดูตั้งแต่ข้างบนตรงนั้นแหละว่าประมาณคร่าวๆประมาณ7เดือนก็น่าจะเป็นเดือนตุลาคมนั่นเอง เพราะงั้นข้อนี้ต่อวันที่3ตุลาคมก็คือ ข้อที่2นั่นเอง2567เนี่ยจบแล้ว ยากกำลังพอดีพอดี โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข้อที่5กัน